โรงเรียนบึงไทรพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น
Welcome to บึงไทรพิทยาคม School ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ นโยบายจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ โรงเรียนของเราได้ดำเนินงานตามนโยบายดังนี้ค่ะ ฉลาดรู้
เรียนรู้จากหลากหลายแหล่งข้อมูล รวมถึงประสบการณ์จริง การใช้เทคโนโลยีและการเรียนรู้ตลอดชีวิต แสวงหาความรู้รอบตัวอยู่เสมอ รู้จักการเรียนรู้จากประสบการณ์และผู้คนรอบข้าง โรงเรียนบึงไทรพิทยาคม จัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง
ฉลาดคิด
มีการใช้ทักษะการคิดอย่างมีเหตุผล แก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ ประมวลผลข้อมูลที่ได้รับอย่างมีระบบ สามารถเชื่อมโยงแนวคิด และมองเห็นปัญหาและโอกาส พร้อมทั้งหาแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์
ฉลาดทำ
ลงมือปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น สามารถนำมาใช้งานได้จริง รู้จักปรับตัวและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โรงเรียนบึงไทรพิทยาคม ได้มีการจัดการเรียนการสอนตามโครงการอาชีวนวัตวิถี เกิดห้องเรียนอาชีพ เพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะอาชีพที่ส่งผลให้นักเรียนได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน ตลอดจนสำเร็จการศึกษา
เรียนดีมีความสุข